วัสดีค่ะวันนี้พี่ฝนอยู่กับพี่อุดมนะคะ วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันพี่อุดม
ดักปลาน้อย
ดักปลาน้อย โดยการใช้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะดักกันเนี่ย
ก็เรียกอุปกรณ์ดักปลานี่แหละ
อุปกรณ์ดักปลาเนาะ อันนี้คืออาหารของ ปลาใช่ไหม
ใช่ เนี่ย อันนั้นก่อน
อาหารนี้มันคืออะไรมั่งมันสีเขียวๆนี่
มีใบเตย
มีใบเตยโอ้ก็หอมดีหรอวะเนาะ
<laughs>
<laughs>
ใช่ดอก มีลำมีอะไรผสมกันนี่แหละ
เป็นลำใช่ไหม อันนี้เรา ซื้อมาใช่ไหมไอ้ลำเนี่ย
ใช่ใช่ ลำเสือ ปลา
วันนี้มากิน ปลาน้อยกันนะคะ เราจะดักไป อมปลากินกันเนาะ เป็นอาหารมื้อเย็นวันนี้ นี่
จะได้บ่
ได้
<laughs>
ดูนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ <laughs>
ตัดต่อเอาเด้อ
เอากี่อันนี่ เขาเรียกอะไรกี่ชุด สาม
สามชุด
ชุด
ลองดูก่อนที่เราจะไปตกปลากดกัน
พอเราดักอันนี้เสร็จแล้วเราจะไปตกปลากดกัน อันนี้เป็น วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะ ที่จะทำกัน ใช้ อะไรขวด ที่เหลือใช้เนาะ เอามาประยุกต์ เป็นที่ดักปลา
เคยทำไปแล้วทีนึง
เคยทำแล้วที่หนึ่ง
แต่นี่เราจะมาดักตาสวนอีกทีนึง
อันนี้เรามาจะดักที่
ในหล่องของเรา
ในร่องน้ำของเรานะคะ
โอเคเนาะ
ลองดูสิ
ฝนคอยส่งอันนี้เด้อ ส่งให้เบิก
ไหน ไปดูตามตรงไปดูนะคะ ดักยังไงนะคะ ไปดูนะคะ อันนี้คือคลอง
ลึกไหมวะ
คูคลองน้ำของเรานะคะ
ลึกไหม
ไม่รู้เหมือนกันถ้าตกไปปุ๊บก็ทำยังไงนี่
ลึกไปก็เปียกเลย
ลงไป ลึกไปก็เปียก
ตรงนู้น
ไหน ดูเลยนะโอ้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 
ลึกแน่นอน
โอ้ ลึกนะ ดูนะคะ วิธีการนะคะ ง่ายๆนะคะ นานไหมแล้วเขาไม่ดูนี่
ก็ดูสมองฟองสมองก็ดูนี่ก็มองเห็นได้มีปลาขาวในเขา
อ๋อถ้าเกิด มันมีปลาเข้าเราก็จะเห็นมันอยู่ในนั้นเนาะในขวดอันบนๆนะเนาะ
ใช่ นี่
นี่นะคะ วิธีการ ดัก ปลาซิว ของ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
พี่อุดมของเรานะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปลาจะเข้ามาเต็มขวดนั้นหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ
ได้สักตัวสองตัวพอละมั้ง
เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ การดักปลาแบบบ้านๆของเรานะคะ